ให้กำลังใจด้วย
โอ้ ดีใจมากครับ
อ๋อ
ก็ หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ มันดูได้ทุก ทุกเพศทุกวัยเลยครับ อืม จะดูกับแฟนก็ได้ ดูกับครอบครัวก็ได้ ดูกับเพื่อนก็ได้ครับ อืม เราก็หวังว่าจะทำให้คนไทยมีความสุขนะครับ จากงานชิ้นนี้ครับ
แต่ถ้าไม่มีแฟนทำไง
ไม่มีแฟนก็ชวนเพื่อนมาครับ
แล้วแล้วโตโน่ล่ะคะมาไหมครับ
มานะครับ มาครับ มา
มาเหรอ
มานะครับ
มาให้กำลังใจ
ใช่ครับ มากัน มากันเยอะเลยครับ
นั่นว่าแล้ว
เราเป็นสาย support กันตลอดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือแบบว่าสายแบบให้กำลังใจกันอย่างเงี้ย
ก็เป็นกำลังใจที่ดีมากนะครับ ณิชาคอยสนับสนุน คอยเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็งานก็หนักครับ งานหนักทั้งสองคน ก็ต้องขอบคุณด้วยครับ
อย่างเรื่องนี้
วันนี้ก็อุตส่าห์มา
เรื่องนี้เราก็เล่าให้เขาฟังตลอดไหมคะเรื่องแบบการถ่ายทำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เหมือนกับเขาจะ รู้สึกเขาชอบภาษาอีสานนะ
เอาเหรอ
อืม อย่างเวลาเรา เราปล่อยเพลงอีสานหรือว่าอะไรเงี้ย เขาจะชอบ อืม จะชอบเป็นพิเศษ
ให้ชอบให้เราพูดด้วยไหมคะด้วย
ไม่ ไม่ ไม่ครับ หมายถึงว่าแบบชอบฟังเราร้องเพลงเป็นสำเนียงอีสานอะไรเงี้ยอืม
เขาเคยมาพูดกับเราแบบเฮ้ยเหมือนแซวเราเป็นสำเนียงอีสานอะไรแบบนี้
ไม่ ๆ อ๋อ มีเหมือนกันนะ เคยครับ แต่นานๆทีครับ
มีสอน
ทำยังไม่ค่อยเหมือนหรอกครับ
สอนไหมคะสอน
แต่ก็มีบ้างที่ผมทำเป็นสำเนียงเหนือ แต่ผมก็ทำไม่เหมือนเหมือนกัน ล้อกลับไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีสอนไหมคะบอกภาษาอีสาน
มีบ้างครับที่เขามาถามอาจจะต้องไปแบบ อ่า ไปเล่นละครไปอะไรเงี้ย อืม
อันนี้ซ้อมเป็นสะใภ้อีสาน
โอ้ย บ่ ยังบ่แม่นดอกครับผม
อ๋อ
<chuckles> ยัง
ทำไมโตโน่
ทำไมต้องเขิน
สดเออ
ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆครับ
อ่าค่ะอ่า
อ่ะคริสต์มาสที่ผ่านมาเห็นแบบแลกแลกของขวัญกันแบบน่ารัก
ครับ ก็มีจับกันหลายคน แล้วก็มีแลกส่วนตัวกันด้วยครับ อืม
ได้อะไรจากณิชาคะ
ครับ เครื่องกรองอากาศ
ทำไมอะอากาศไม่ดี
แบบพกพา
เครื่องกรองอากาศในรถยนต์ครับ
ด้วยความห่วงใยไหมคะ
โอ้ ดีใจนะครับ เพราะว่าผมเองก็รถผมมันเป็นรถเก่าครับ แล้วก็บางที เอ่อ กระจกอาจจะปิดไม่สนิท อะ พวกควันไอเสียจากเวลารถติดอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะเข้ามาได้นะครับ มีของขวัญของน้องเขาก็น่าจะช่วยให้เราหายใจได้สบายขึ้นครับ
คิดว่าเขา
รถคันที่เอาไปซ่อมมาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ รถเก่าคันนั้นแหละครับ ที่ทำให้คุณแม่
คิดว่าเขาสังเกตเรานานไหมคะว่าแบบจะซื้อและอันนี้เป็นให้ของขวัญ
ผมไม่รู้เลยครับ ก็เซอร์ไพรส์เมื่อวานเลยครับ
แต่ก็ถูกใจเราอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกใจ เพราะว่าสีมันก็สีเดียวกันกับรถด้วยครับ เป็นแบบเก่าๆเหมือนกัน
ดูเขาพยายามในการแบบว่าจะทำให้มันแบบ mood and tone ในรถมันคล้ายคลึงกัน
ครับ ก็เขาเก่งทางด้านแฟชั่นอยู่แล้วครับ
แล้วอย่างพี่โน่ให้อะไรน้องอะคะ
เป็นปฏิทินโบราณครับ เป็นแบบ
ค่ะ
เป็นเครื่องทองเหลืองโบราณ
เครื่องทองเหลือง
ของเก่าครับ
อืมทำไมถึงเลือกอันนี้เป็น
ผมว่ามันสวยดีครับ แล้วก็มันหาที่ไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยนึกถึงเขาก็เลยเอามาจับฉลากครับ
คิดถึงเขา
แล้วตอนตอนตอนน้องเห็นน้องยังไงคะ
ตอนแรกเขาก็งงนะครับว่ามันคืออะไรครับแล้วเราก็ไปแบบทำให้ดูว่ามันใช้งานยังไงอะไรเงี้ย
มันใช้ได้อยู่
ใช้งานได้อยู่ครับแต่ว่าต้องเป็น manual นะเป็นแบบเอามือไปปรับเอาอะไรเงี้ยครับ
มันก็เหมือนแบบคุณค่าทางใจ
ครับ
นี้ปีใหม่มีแพลนไปเที่ยวไหนกันไหมคะ
ปีใหม่ตั้งใจว่า ช่วงวันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดกับหนึ่งอ่ะผมไม่มีงานครับก็ล็อกเอาไว้ว่าสามวันเนี่ยจะพาคุณแม่ ไปทานข้าว ทุกวันนะครับเป็นแบบที่ที่แม่อยากไปครับจะพาไปทั้งทั้งสามวันเลยก่อนที่วันที่สองจะกลับมาทำงาน
คือเราล็อกไว้เลยใช่ไหมว่าเราจะไม่รับงานช่วงปีใหม่
ครับ ครับ
เป็นเพราะอะไรเพราะปกติปีใหม่มันจะเป็นอะไรที่ดุเดือดมากเลยอะ
อืมผมว่าการทำงานผมก็ดีครับก็มันครับแต่ว่าครอบครัวก็สำคัญเหมือนกันครับแล้ว ตอนนี้ ผมก็ทำงานหนักมา หลายปีครับดังนั้น อยากพาคุณแม่ไปในหลายๆที่ในตอนที่ท่านแบบยังมีแรงยังแบบเดินได้สะดวกยังอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
แม่เลือกเรียบร้อยแล้วไหมคะสามวัน
เลือกแล้วครับล็อกไว้หมดแล้วครับ
เยอะไหมคะสถานที่
ว่าสามวันนี้จะเป็นที่ไหนบ้าง ก็ที่ละวันครับ
อ๋อ
ใช่ครับอืม
นอกจากพากินข้าวต้องเป็นป่าด้วยป่ะคะ
อะไรนะครับ
ต้องเป็นป่าด้วยไหมป่าเปย์ใส่เปย์ให้คุณแม่ด้วยไหม
ป่า เปเป
สามวัน
ก็ ดูแลครับเรา ก็คุณแม่เราครับอืม
ของขวัญที่ให้ซื้อให้แม่รถคันนี้ป่ะคะหรือว่า
เปล่านะครับของขวัญของคุณแม่เขาจะเป็นอย่างอื่นครับแต่รถอันเนี้ยเรา เราชอบด้วยแล้วก็
เป็นรถครอบครัว
เป็นรถที่คุณพ่อชอบครับ รถในฝันของคุณพ่อ
มันคือความตั้งใจของพี่โน่ที่อยากอยากให้คุณแม่อยู่แล้ว
ใช่อยากให้แม่เห็นนะครับ
อือหือ
ว่าพอเอามาทำใหม่แล้วมันสวยแบบไหนแล้วก็มันมี สำหรับผมมันก็มีคุณค่าทางจิตใจด้วยครับอืม
อือหือ
กว่าจะทำเสร็จสองปีเนี่ยครับ
อือหือ
เพราะว่าต้อง เปลี่ยนใหม่หมดเลยครับเก่าหมดแล้วทุกอย่างพังหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเป็นยางเป็นล้อกระจกสี ทุกอย่างต้องทำใหม่หมดครับ
อือหือ
ก็ต้องขอบคุณ ทีมช่างแล้วก็เพื่อนๆครับที่แบบช่วยกันระดมความคิดแล้วก็ฝีมือทำให้มัน กลับมาใช้งานได้ครับ
วันที่เอามาเซอร์ไพรส์คุณแม่นี่คือคุณแม่กรี๊ดเลยนะ
แม่ยิ้มครับ ครับชื่นใจนะครับ
อือหือ
ตอนแรกก็เสียวครับเพราะว่าแม่อยากให้ได้รถใหม่
อ่า
เดี๋ยว
ครับอยากให้ซื้อรถใหม่ครับแล้วคันนี้มันก็
อ่า
ราคามันก็สูงกว่ารถใหม่อีก
อ่า
อืมแต่เรามีความรู้สึกว่าเราแบบ อย่างที่บอกครับมันมีคุณค่าทางจิตใจครับ
อือหือ ซ่อมไปเยอะไหมคะหมดกับค่าซ่อมเยอะ
ไม่ต้องรู้หรอกครับ
อ่า
ครับ
ประมาณนึง
ประมาณนึง
ก็ประมาณหนึ่งแพงกว่ารถใหม่
ประประมาณนึงครับประมาณนึงเลยล่ะครับอืม